เราเป็นสาย clean up โอ้ไปดิ โอ้ย เฮ้ย ฉันแหลก ไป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 ชิวชิว โอ้ผมแหลก ทำอะไรวะ มันตามมา clean up นี่นะ อู้อู้มันทำอะไรของกูวะเดี๋ยว งงพลังประยุทธ์แน่นอนเลย เมื่อไหร่กูจะได้ไปไหนเนี่ย ไอ้เชี่ยทีดีด้วย โคตรดี เย็ดเช่ โอ้ว้าว <laughs> อยู่ข้างๆด้วยเย็ดเข้ เรื่องอะไรไม่ได้เรื่องอะไรไม่เป็นไร ชอบสีลาวาโอเค thank you อะ วิ <laughs> ไอ้เชี่ย คุณตีน ไม่คุณตีน เอ๊ะ ตกใจมันได้ยินเสียงเหมือนแบบคนต่อบล็อกมา โคตรไว เฮ้ยเย็ดขี้เดี๋ยวนะ เอ้า อะไรของมันวะงง อยู่ดีก็ใช้ชุดฟรี thank you ตืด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 เราก็ดูเขาสู้ไปนะแล้วเราก็ ไป clean up เล่นๆ เย่ เอา อยู่ดีมีคนลงไปเฉยเลย แต่เราก็ลงไปตามเขาเฉยเลยค้างอีกแล้วเฉยเลยเอา ก็ได้ เควกครับ เอ้า <laughs> มาไงวะ เฮ้ย เล่นกับพี่ผิดคนละน้อง <laughs> โคตรหยาม นี่เรากากกว่าแกนะเว้ย <laughs> เฮ้ยไอ้เชี่ยมาไงวะ มันมาไงวะ โอ้โหเล่นงี้ด้วยโอ้โหยัดเข้โอ้โหเล่นเป็นด้วยยัดเข้ ไอเราก็เล่นไม่เป็นนะไอเนี่ย น่ากลัวว่ะบางทีมา ดูดิเรา jitter ได้เร็วขนาดไหน เดี๋ยวนะ โอ้ทำไรอ่ะโอ้โห ปาร์ตี้ไหมเดี๋ยวก่อนนะ จะตายแล้ว บอกแล้วไม่ได้เก่งนี่อะไรวะเนี่ย งอ นี่ก็ได้ด้วย ไว้ F ดิ โอเคไปไหนไว้ เตือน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  ลืมไปไม่มีไออะไรนะเขาเรียกว่าอะไรนะ ไม่มีไออะไรวะ fishing rod โอ้โหจะกดแบบนี้เฉยเลยงง <laughs> เดี๋ยว อย่างงอนดิ นี่เล่นไม่เก่งจริงนะเนี่ยพูดเลยมีใครเชื่อบ้างวะ <laughs> ฉันขอโทษฉันผิดไปแล้ว เอางงตีไม่โดนเอา <laughs> เดี๋ยวเราไปเก็บคุณ <laughs> เฮ้ยเดี๋ยวกลับมาเอาดาบก่อนนี่ <laughs> อยู่ดีก็ทิ้งดาบให้เฉยเลย